วิไลวรรณสะดวกไหมคะหรือว่า วิไลวรรณเปิด
ได้ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจน สวัสดี ครูทุกท่านแล้วก็จะเดินทางสำนึกดี เพื่อนเพื่อนหมู่มิตรดีทั้งหลายค่ะ ดิฉันวิไลวรรณ ชุมทองอายุ 64 ปี อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตร 7 ปี ตอนนี้ จะมาขอส่งการบ้านค่ะ ตามปกตินะคะ การที่ได้ดูแล ผู้ป่วยเบาหวาน ที่บ้าน รู้สึก ว่า ผลที่ได้จากการเอาความรู้เรื่องยาเก้าวิทย์มาใช้เนี่ย แล้วก็เอา น้ำพลังศีลสามพลังศีลนะคะมาใช้ รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าอาจจะ เขาเรียกจังหวะของชีวิตที่มันดีขึ้นอาจจะเป็นได้ เพราะว่าปกติเนี่ยนะคะ ซื้อมา แล้วก็ไม่ค่อยได้ให้เขาทานทีนี้ คืนนั้นเนี่ยตอนที่เขาท้องไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย รู้สึกว่า มันจะมีกลิ่นอะไรมา บางอย่างตอนนอนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของสเปรย์ฉีดผมอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะซึ่ง มันกระถูกกระแทกแล้วก็กลิ่นมันเปรี้ยวๆหอมๆแต่ด้วยความที่ อาจจะบุญถึงก็ได้ก็เลยถามเขาว่า ใช้น้ำสามพลังศีลทานเหรือเห็นได้กลิ่นนะคะก็ถามเขาไป เขาบอกว่าไม่ได้ทาน แล้วเสร็จแล้วรุ่งเช้านะคะ รุ่งเช้าเขาก็เลย เดินมาแล้วเขาก็บอกว่ามีน้ำสามพลังศีลใช่ไหมที่ซื้อมาเดี๋ยวเขาจะขอกินนะคะ ก็เลยเอามาอ่านข้างขวดอ๋อมันแก้ได้หลายอย่างแก้ท้องเสียด้วยก็เลยผสมให้เขาทานนะคะ กับน้ำสมุนไพรในตัวของเขาเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเขาก็จะดีขึ้นเบากายสบายตัวขึ้นแล้วเขาก็จะทานทุกวันทีนี้จะสังเกตว่ารู้สึกว่าอาการเขาก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นนะคะก็รู้สึกว่าบางครั้งบางคราวอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่า เมื่อไหร่ที่ วิบากดีส่งผลนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ได้เห็นปัญญามาทันนะคะเพราะนั้นรู้สึกว่าตอนนี้อาหารที่ทำให้เขาทานทุกวันเขาก็ทานได้คล่องขึ้นนะคะเป็นอาหารรสจืดพืชสบายเนี่ยก็ รู้สึกว่าไม่มีปัญหาในเรื่องที่จะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะดิ้นรนไปทานเนื้อสัตว์แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ดิ้นรนแล้วเขาไม่ทานมาหลายวันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอ๋ออาจจะเป็นการที่เขามีศีลเพิ่มขึ้น ทำให้สุขภาพเขาก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ ก็จะขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
โอ้ก็ เป็นเรื่องน่ายินดีเลยนะคะ บุญถึงรอบค่ะ บุญถึงรอบ ท่านแล้วก็จากการที่ทุกคนรอบตัวท่าน ได้พยายาม ปฏิบัติศีลได้พยายามลดละเลิก แล้วก็ ตั้งศีลขึ้นมา คือ เขาเรียกบุญหนุนนำมันถึงเวลา ตอนที่เรา เอาไปไว้อะ เราอาจจะตั้งใจจะยัดเยียด อาจจะเอาสิดีทำไมไม่เอานู่นนี่นั่น ตอนนั้นไม่ถึงเวลา ค่ะ แต่ตอนนั้นอยู่ในสัญญาของเขาแล้วแหละว่ามันมีไอ้ตัวนี้อยู่ค่ะ แต่พอถึงเวลาบุญถึงรอบ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกข์เกินทนอะไรก็ได้เอาหมด นะคะมันถึงรอบทั้งหมดแหละมันถึงรอบทั้งหมดแล้วก็นะ มันก็จะหลุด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 เนี่ย วิบากดีดันวิบากร้ายออกเขาก็จะหลุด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 ได้ค่ะ ค่ะมาถูกทางค่ะ มาถูกทางทั้งครอบครัวเลยค่ะ ด้วยยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ
สาธุค่ะ
อนุโมทนานะคะวิไลวรรณค่ะ <laughs> ค่ะวิบากหมดเนาะใช้วิบากชุดหนึ่งไปก็ถึงเวลาที่ <laughs> ได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ค่ะ อนุโมทนากับอาด้วยค่ะ สาธุ ค่ะ เราจะไปต่อที่อาอัญชลีนะคะเหมือนกลับมาแล้วค่ะเปิดกล้องแล้ว <laughs> เชิญค่ะ